ก็ในโอกาสที่ผมได้ไปเรียนหมอเนี่ยนะครับผมเชื่อผมมองว่ากระบวนการศึกษาทางด้านแพทยศาสตร์ศึกษาที่ทุกมหาวิทยาลัยทำเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ได้เติมเต็มในสามเรื่องด้วยกันข้อที่หนึ่งก็คือทำให้ตัวผมเองเนี่ยได้เข้าใจความเป็นคน ทางด้านกายภาพรวมทั้งทางด้านจิตใจแต่อันที่สองเนี่ยระบบ สุขภาพเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันไม่ใช่เพียงแค่รักษาแต่มันหมายถึงการป้องกันการส่งเสริมและการฟื้นฟูด้วยนะครับเมื่อตัวเองกลับมาเป็นหมอเนี่ยก็ได้รับชุดความคิดชุดความรู้เหล่านั้นเอามาใช้โดยเมื่อมาอยู่ที่นครศรีธรรมราชผมก็ได้ทำงานในระบบสุขภาพเบื้องต้นในกระทรวงสาธารณสุขในการควบคุมวัณโรคจากนั้นก็ขยับมาอยู่ที่เทศบาลนครศรีธรรมราชเป็นผู้อำนวยการกองสาธารณสุขก็ดูแลเรื่องสุขาภิบาลอนามัยสิ่งแวดล้อมสารพัดอย่างจนกระทั่งต่อมาเมื่อไปอยู่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยนะครับ ไปดูเรื่อง สุขภาพองค์รวมไปสอนวิชาสุขภาพองค์รวม เมื่อสสสตั้งสำนักงานกองทุนสนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพก็เลยชวนพวกเรามาช่วยกันทำงานสร้างเสริมสุขภาพโดยสิ่งที่ได้เอาความรู้ทางด้านการแพทย์การสาธารณสุขรวมทั้งเรื่องของมนุษย์เนี่ยนะครับมาใช้เนี่ยก็จะทำเรื่องของชุมชนเป็นสุขทั่วทั้งภาคใต้ครั้งนั้นเนี่ยเราคาดหวังว่าการขับเคลื่อนกระบวนการสุขภาพของคนภาคใต้ทั่วทั้งสิบสี่จังหวัดเนี่ยจะนำมาสู่การเราใช้คำว่าดับบ้านดับเมืองโดยกรอบความคิดว่า ความสุขเนี่ยเป็นเป้าหมายของทุกคนแล้วก็มีหลายมิติที่เกี่ยวข้องไม่ใช่เพียงแค่รักษาสุขภาพกายเมื่อป่วยเท่านั้นแต่ก้าวไปสู่เรื่องของการส่งเสริมและการป้องกันและการมีส่วนร่วมของชุมชนครับ จริงๆแล้วเนี่ย พวกเราทั้งหลายเนี่ยครับเป็นเป็นเป็นมนุษย์เนาะผมเองเนี่ยจบหมอมาเนี่ยก็โอ้เรารู้หมดทุกอย่างแล้วแต่ปรากฏว่าเมื่อทำงานไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็พบว่ามันมีบางความรู้ที่เรายังไม่รู้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของจิตและใจ วิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยมีความก้าวหน้าในระดับหนึ่งนะครับแต่ยังไม่ลึกซึ้งพอนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิทยาศาสตร์สุขภาพปัจจุบันเนี่ยจะเน้นเอาวิทยาการสมัยใหม่มาตรวจสอบแต่เรื่องของทางจิตใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสติปัญญาเนี่ยมันลึกกว่านั้นเยอะมากนะครับ อองค์ดาไลลามะเนี่ยบอกว่า Mind Science หรือศาสตร์ทางด้านจิตใจเนี่ยของโลกตะวันออกเราไปไกลกว่านั้น เราก็มุ่งมั่นในงานเรื่องรักษาผู้ป่วย แต่จริงๆเนี่ยเรามีความรู้สึกเครียดความไม่พอใจบางอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ได้ดังใจของตัวเองนะครับ ผมก็เลยตั้งหาคำตอบต่อจนกระทั่งได้ไปบวชเรียนที่สวนโมกขพลาราม ซึ่งท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยได้เอาหัวใจพุทธศาสนามากระเทาะจนอ้อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ด้วยเหตุนี้เนี่ยทำให้ผมเห็นคุณค่าของศาสนานะครับ ว่ามีคุณค่ามาก เพราะว่าทำให้เราทะลุเรื่องของร่างกาย มาสู่เรื่องของจิตใจ และสุดท้ายไปเรื่องของสติปัญญา ซึ่งเป็น กรอบความคิดใหญ่ที่จะกำกับให้เรามาดูเรื่องจิตใจและดูแลเรื่องปัญญา ระหว่างที่ไปถวายงานท่านอาจารย์พุทธทาสที่สวนโมกขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเวลาแวะไปช่วยผู้ประสบภัยสึนามินะครับตอน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เฮ้ยก็พบหลักฐานสำคัญจำนวนหนึ่ง ก็เลยได้รับการแนะนำจากครูบาอาจารย์หลายท่าน เช่นอาจารย์สุทธิวงศ์พงษ์ไพบูลย์ ท่านอาจารย์ศรีศักดิ์วลิโพดมบอกว่าหมอศึกษามันหน่อยเถอะ สุดท้ายผมก็รวบรวมและศึกษาจน ได้คำตอบหลายอย่างนะครับ ที่ผมใช้คำว่าท่านรัฐมนตรีอเนกเหล่าธรรมทัศน์เนี่ยถึงกับบอกว่าสิ่งที่พวกผมและคณะได้ทำการศึกษาเนี่ยตอบโจทย์อีกหลายเรื่องว่าด้วยประวัติศาสตร์ของชาติไทยและอาจจะเปลี่ยนแนวคิดทางด้านประวัติศาสตร์ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยซ้ำ เคยมีประวัติศาสตร์ถึงขั้นถึงขั้นเป็นนครเป็นเมืองหรือเป็นประเทศด้วยซ้ำไปนะครับทีนี้การเป็นนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับ ถ้าเราดูกันให้กว้างๆเนี่ยมันเกือบจะตลอดคาบสมุทรไปเลย ก่อนที่เราจะมาแบ่งกันเป็นจังหวัดหรือแบ่งเป็นประเทศภายหลัง สมัยสุโขทัยเนี่ยพระร่วงเนี่ยมาสัมพันธ์กับทางนครศรีธรรมราช ปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะครับที่กล่าวถึง พระในสุโขทัยทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ในสุโขทัยเนี่ย ที่หลวกกว่าปู่ครูทั้งหลายลุกแต่ศรีธรรมราชมา ท่านก็กล่าวไว้อย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนครศรีธรรมราชจึงเป็นขุมเป็นอู่ของอะไรอีกตั้งหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นการที่นครศรีธรรมราชเนี่ย มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน แล้วก็มีพระบรมธาตุเจดีย์นอกจากนี้แล้วยังมีพี่น้องชาวมุสลิมชาวคริสต์มาอยู่ด้วยกัน เป็นผมว่าเป็นเมืองที่มีเสน่ห์และมี มีนัยยะที่ให้เราทำอะไรอีกมากมายมากนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราแบ่งเฟสของนครศรีธรรมราชเนี่ยเขาบอกว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์จนมาถึงยุคแรกเริ่มประวัติศาสตร์ แล้วก็มายุคสู่ยุคสมัยประวัติศาสตร์จนถึงประวัติศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยนะครับ เฉพาะที่เป็นที่บ้านเกิดของผมอยู่ในกลางเมืองเนี่ยนะครับมันเป็นย่านเก่าของเมืองนครศรีธรรมราชก็คือย่านท่าวังท่ามอนนะครับเป็นย่านที่คนจีนเนี่ยมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่นะครับ จึงจึงมีอะไรอีกมากมายนะครับจนกระทั่งรัชกาลรัชกาลที่เก้าเนี่ยพระองค์เคยตรัสด้วยซ้ำไปว่านครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศนี้แล้วมีความสำคัญมาก ควรที่จะได้ช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองจนกระทั่งพระองค์เนี่ยมาเริ่มโครงการพัฒนาลุ่มแม่น้ำปากพนังเพื่อให้ฟื้นคืนความเป็น ขุมความเป็นอู่นะครับของ อู่ข้าวอู่น้ำรวมทั้งเป็นอู่อารยธรรมของของภาคใต้ไว้ได้ด้วยอันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ทุกวันนี้เราก็กำลังมุ่งมั่นนะครับที่จะขับเคลื่อนเรื่องย่านเมืองเก่านครศรีธรรมราชเพื่อไปสาน สอดรับกันกับเมืองเก่านครศรีธรรมราชแล้วก็จริงๆแล้วก็คือของทั้งประเทศและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยซ้ำเลยครับ ด้วยเหตุที่เป็นคนรักบ้านเกิดแล้วก็สนใจหลายๆอย่างตอนที่ไปเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเมื่อกลับมาถึงนครศรีธรรมราชผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือ ก็เลย ชวนกันกับเพื่อนๆว่าเรามาเริ่ม ทำร้านหนังสือกันไหมแต่เป็นร้านหนังสือที่มากกว่าเพียงแค่ขายหนังสือเราเรียกมันว่าสวนสร้างสรรค์นาครบวรรัตน์ แหล่งมั่วสุมทางปัญญาใจกลางเมืองนครก็คือเป็นที่ขายหนังสือขณะเดียวกันเนี่ยมาชวนกันอ่านหนังสือและทำกิจกรรมต่างๆเพื่อฟื้นฟูศิลปะวิทยาการศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมรวมทั้งประเพณีของเมืองนครเราเริ่มตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ทำมาได้จนถึงวันนี้นะครับ สี่สิบ ปีแล้วนะครับทุกวันนี้เนี่ย คนจำนวนมากเนี่ยนะครับทั้งในนครและคนต่างจังหวัดเนี่ยก็จะรู้จักแม้ทั้งในกรุงเทพก็รู้ว่าที่เนี่ยคือคือขุมคือแหล่งมั่วสุมสำคัญเราก็ทำมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้เราก็ปรับปรุงตัวอาคารซึ่งเป็นสวนสร้างสรรค์นครบวรรัตน์ใหม่เปิดใหม่เป็นบวรนครที่ที่จะเป็นแหล่งมั่วสุมสร้างสรรค์ทางปัญญาของเมืองนครต่อ ถามว่าหัวใจคืออะไร เพื่อบ้านเพื่อเมืองนะครับซึ่งมีหลายมิติมากไม่ใช่เพียงแค่เศรษฐกิจแต่จริงๆแล้วมันมีมิติทางด้าน ศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ภูมิปัญญาอีกเยอะแยะเลยครับ ส่วนสวนโมกกรุงเทพหรือหอจดหมายเหตุพุทธทาสนั้นเนี่ยตามที่ผมได้เรียนแล้วนะครับว่ามีจังหวะหนึ่งที่ผมได้ไปบวชอยู่ที่ สวนโมกขพลารามที่ชัยยาแล้วก็ได้ซึมซับเห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนาจนกระทั่งท่านอาจารย์พุทธทาสท่านสิ้นทางคณะสงฆ์ที่วัดธารน้ำไหลเนี่ยก็บอกว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์พุทธทาสทำไว้เนี่ย จะทำยังไงให้เกิดประโยชน์สุดท้ายเราก็เลยได้รับพระบรมราชานุญาตจากรัชกาลรัชกาลที่เก้านะครับว่า ให้สร้างที่สวนรถไฟจตุจักรได้เราก็ไปสร้างเป็นหอจดหมายเหตุพุทธทาสพุทธทาสที่นั่นแต่พอเราพบว่าโอ้พระเจ้าอยู่หัวท่านพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้สร้างในสวนซึ่งดีมากเลยอยู่ที่จตุจักรอยู่กลางเมืองสุดท้ายเราทำให้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับแล้วก็เติมเต็มเรื่องจิตและใจของผู้คนอยู่ที่กรุงเทพเราเรียกว่า Spiritual Edutainment Center นะครับก็คือเป็นที่ที่ให้คนที่อยากจะเรียนรู้ ประเด็นเพื่อเอามา ทำความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับจิตใจโดยเฉพาะเรื่องเรื่องปัญญาเนี่ยครับมาใช้ที่นี่ได้ไม่ได้เน้นเรื่องพระพุทธศาสนาและเฉพาะท่านอาจารย์พุทธทาสนะครับแต่แน่นอนครับในฐานะที่เป็นหอจดหมายเหตุพุทธทาสคุณค่าทางพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธองค์สอนไว้และอาจารย์พุทธทาสนำมาขยายเนี่ยจะสอดแทรกอยู่ในนั้นนะครับก็กลายเป็นทุกวันนี้หอจดหมายเหตุพุทธทาส หรือสวนพระกรุงเทพกลายเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญของผู้คนในกรุงเทพไม่เฉพาะคนแก่แต่กลายเป็นว่าที่มาชุมนุมของคนรุ่นใหม่ที่อยากแสวงหาคำตอบว่าด้วยชีวิตและจิตใจนั่นคือสวนพระกรุงเทพครับ นักวิชาการในโลกนี้สรุปนะครับออกมาว่าสุวรรณภูมินั้นมีจริงและอยู่ที่ภาคใต้ประเทศไทยตอนที่เราทำบทสรุปออกมาเนี่ยนะครับผมเนี่ยได้นำบทสรุปนี้ไปมอบให้ท่านอาจารย์นิวัฒน์แก้วประดับนะครับซึ่งขณะนั้นท่านเป็นรองอธิการบดีอยู่นะครับบอกว่าอาจารย์เพื่อจะเป็นประโยชน์กับทางภาคใต้และทางมหาวิทยาลัยจนกระทั่งอาจารย์นิวัฒน์ท่านขึ้นมาเป็นอธิการบดีท่านก็เลย เรียกผมไปบอกว่าคุณหมอเรื่องนั้นมันสำคัญกับภาคใต้ขอให้มาช่วยด้วยประกอบกับตอนนั้นเนี่ยทางกระทรวงอุดมศึกษาโดยท่านรัฐมนตรีอเนกเหล่าธรรมทัศน์ท่านก็ตั้งสถาบันสุวรรณภูมิแล้วก็ให้ผมเนี่ยไปเป็น ผู้อำนวยการสถาบันสุวรรณภูมิศึกษาคนแรกผมก็ขอให้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยนะครับเป็นฐานในการขับเคลื่อนเรื่องนี้เพราะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เริ่มไว้ก่อนนะครับจนกระทั่งขณะนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็บอกว่า ต้องขาน ต้องเดินต่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอาจารย์จรัสสุวรรณเวลาอดีตนายกสภานะครับรวมทั้งท่านนายกสภาคนปัจจุบันเนี่ยก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญของภาคใต้และจริงๆแล้วเป็นเรื่องสำคัญของประเทศและของภูมิภาคด้วยนะครับโดย การจัดตั้งเป็นสถาบันสุวรรณภูมิของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ยังขอให้ผมเข้าไปร่วมขับเคลื่อนด้วยนะครับขณะนี้เนี่ยเราพบจุดแข็งของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สามอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับสถาบันสุวรรณภูมิอันที่หนึ่งก็คือแน่นอนครับเป็นสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำของภาคใต้และไม่เพียงชั้นนำของภาคใต้ ยังกว้างขวางในแวดวงการพัฒนาและแวดวงการศึกษาในภูมิภาคในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเอเชียด้วยรวมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในย่าน ย่านภาคใต้ภาคพื้นสมุทรนะครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่า ในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยมีจุดแข็งมากในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทางผู้บริหารของมหาวิทยาลัยบอกว่า เราจะเอาเรื่อง Hard Science เนี่ยมาทำการศึกษา support ทางด้าน Soft Science เพื่อนำมาสู่เรื่องของศิลปวัฒนธรรมด้วย โดยมีศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์ แล้วก็ศูนย์เกี่ยวกับ ไอ ที นะครับ ก็เข้ามาสนับสนุน ทรัพยากรบุคคลและชุดความรู้อะไรมันอยู่ตรงนี้หมดเลย ด้วยเหตุนี้แหละครับ การที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ หยิบยกเรื่องนี้มาทำแล้วก็ ให้โอกาสผมเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยก็น่าจะเป็นการขับเคลื่อนอีกมิติหนึ่ง ซึ่งผมถือว่าเป็นมิติใหม่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เคยโดดเด่นมากในเรื่อง ไอ เอ็ม ที จี ที นะครับ คือเรื่องสามเหลี่ยมการพัฒนาในภาคใต้ แต่คราวนี้เนี่ยพอพูดถึงสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับ มันกว้างไกลกว่านั้น แล้วก็ลึกกว่านั้นด้วย เพราะว่ามันมีหลักฐานโยงไปถึงจีน โยงไปถึงเกาหลีและญี่ปุ่น โยงไปถึงอินเดีย โยงไปจนถึงเมดิเตอร์เรเนียน แล้วก็กรีกโรมัน มีจริงนะครับ เมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว ถ้าขับเคลื่อนในแนวนี้นะครับ แวดวงการศึกษาค้นคว้าก็จะกว้างขวางขึ้น และจะทำให้ภาคใต้ของเราเนี่ยนะครับ มีความหมายใหม่ๆ ที่เดิมเนี่ยคิดว่าปรัมปราและไม่จริงกลับมาเป็นจริง แล้วก็มาหนุนเสริมการพัฒนาอื่นๆ แต่ที่สำคัญที่สุดคือหนุนเสริมความรู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นภาคใต้ การที่เราอยู่กันในภาคใต้ครับ